สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับมามีอีฟเองนะคะสำหรับวันนี้ก็มาเป็น how to เนาะก็เป็นลุคที่แบบอาแต่งไปงานมาล่าสุดนะคะ ซึ่งเป็นลุคที่แบบจึ้งมากทุกคน ก็ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบพวกงานแต่งหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มกลับมาจัดกันแล้วนะคะ หลังจากที่ติดโควิดนู่นนี่นั่นกันไปเนาะลุคนี้บอกเลยว่าถ่ายรูปออกมาขึ้นกล้องแล้วก็สวยแน่นอนนะคะ ก็ของหลาย ๆ อย่างที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ เป็นของที่แบบราคาน่ารักด้วยถูกและดีก็มา ก็ยังไงไม่รอช้านะคะ ไปที่หน้าสดกันเลยค่ะอย่าตกใจนะจ้า มาแล้วนะคะกับหน้าสดของทางเราค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้ขั้นตอนแรกเลยลงงานผิวก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะชดา รองพื้น AR Perfecting Foundation SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นแบบซองถูกและดีจริงๆทุกคนแล้วก็มันใช้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็มีกันแดดมาให้แล้วในตัวเนาะแล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยก็จะไม่บางไปแล้วก็ไม่หนาไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับสีเนี่ยก็จะเป็นสี natural มันจะแบบกึ่งกลางประมาณแบบแป้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรประมาณนี้สำหรับเนื้อค่ะมีความเกลี่ยง่ายนะคะเซ็ตตัวไวค่ะ แล้วก็พอเซ็ตตัวแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ว่าไม่ได้แห้งผากค่ะ เพราะว่าในตัวนี้เนี่ยเขาจะมีไฮยานะแล้วก็จะมีถั่วนัตโตะช่วยให้ความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ยังมีวิตามินซีแล้วก็มีไนอาซินามายด้วยนะคะ ที่ช่วยให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใส โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะสำหรับเนื้อตัวนี้นะคะ คือเกลี่ยง่ายมากทุกคนอีฟก็จะเริ่มจากลงกลางหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆปาดออกไปด้านข้าง จากที่ลองมานะรู้สึกว่าใช้มือลงแบบนี้ได้ผิวสวยสุด เพราะว่ามันจะช่วยนวดรองพื้นให้มันเซ็ตตัวไปกับผิวได้ดีขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อรองพื้นเขาว่ามันจะแบบไม่ได้เหลวมากเนาะ คือมันจะแบบเป็นครีมครีมแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นความอุ่นจากนิ้วมือเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าช่วยหลอมตัวเนื้อรองพื้นนะให้แบบเนียนแล้วก็กลืนไปกับผิวได้ดีขึ้น ส่วนตัวรู้สึกว่าปกปิดประมาณ medium นะคะ อย่างแบบจุดไหนที่เราต้องการปกปิดเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเราก็บิวเพิ่มได้เนาะ เช่น ตามใต้ตาตรงนี้นะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาสามารถแบบว่าพรางริ้วรอยได้ดีเลยนะคะ ทุกคน พวกแบบรอย aging ต่างๆของแม่เริ่มมาแล้ว คือเวลาทาแล้วอะมันแบบไม่ไปตกร่องตีนกา แล้วก็แบบตามร่องแก้มอะไรแบบเนี้ย โอเค ถ้าฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่างานผิวคือแบบสวยแล้วก็ดูดีมาก คือดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่หนาโบะไม่หนาโบกอะทุกคน แล้วก็แบบเนี่ย คือมันปกปิดกำลังดีเลยนะคะ ส่วนเรื่องสีด้วยความที่แบบเขาเป็น natural เนาะ มันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะ มันจะแบบไม่ได้ขาวพุ่งขาวลอยอะเพราะฉะนั้นอันนี้คือปลอดภัยถ่ายรูปแล้วหน้าไม่วอกไม่ลอยออกมาแน่นอน อ๋อลืมบอกส่วนสำหรับเรื่องของการคุมมันนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุมมันกลางๆนะ ระหว่างวันเนี่ยก็จะให้แบบผิวฉ่ำๆดูสุขภาพดี จะเน้นแบบผิวเนียนๆแล้วก็เบลอๆพวกริ้วรอยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็รองพื้นเนี้ยมันจะแบบไม่ตกร่องนะคะ คืออย่างเราเองอ่ะที่เป็นคนมีรอยแผลเป็นตรงเนี้ยพอแต่งหน้าผิวเซ็ตตัวอะไรอย่างงี้แล้วค่ะ มันก็แบบไม่ลงไปนอนแอ่งแมงอ่ะสำหรับราคาบอกเลยว่าดีงามมากทุกคนแค่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะไปลองกันได้เลยอ่ะพอเราลงงานผิวได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเพื่อใช้ฟองน้ำที่ชุบน้ำแล้วนะ เอามาแบบตบๆตบๆอีกทีนะคะ เพื่อให้มันแบบเนียนนะคะ แล้วก็ติดทนขึ้นนะ แล้วมันก็จะแบบเป๊ะแล้วก็กลืนไปกับผิวเลยอะทั้งนี้ทั้งนั้นฟองน้ำก็คือต้องแบบมีความชื้นนะคะ โอเค จากนั้นค่ะไปออกงานนะเพื่อความถ่ายรูปมีมิติหน้าพุ่งหน้าเป๊ะนะคะเดี๋ยวเราใช้เป็นแบบคอนซีลเลอร์ที่มันสีสว่างกว่าผิวนะคะเราจะเอามาลงบริเวณแบบกลางหน้าเนาะตามนี้นะคะสันจมูกตรงนี้ด้วยนิดนึง แล้วเราก็ใช้ฟองน้ำนะคะในการแบบ blend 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 ออกเห็นไหมทุกคนดูดิ หน้ามันจะแบบดูพุ่งขึ้นอะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเซตแป้งฝุ่นค่ะทุกคนคือตลับหายแล้วเหลือได้แบบแป้งแต่ว่าไม่ค่อยชอบแป้งอันนี้เราก็เลยจะเอาแค่แป้งฝุ่นในนี้มาใช้นะคะภาวนาให้เราไม่ทำหกด้วย เราก็ใช้แปรงนะคะในการเซต ชุบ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 ถ้าใครที่เป็นคนผิวมันหน้ามันง่ายนะคะแนะนำให้ใช้พับเนาะกดกดกดลงไปตามพวกแบบทีทรงทีโซนนะคะแต่ว่าเราอยากได้ผิวที่ดูธรรมชาตินะเราก็จะใช้แปรงปัดจากนั้นเดี๋ยวเราต้องกำหนดโครงหน้าของเราก่อนนะคะโดยการใช้ shading นะทุกคน shading ที่ใช้เนี่ยจะเน้นเป็นสีที่มันอมเทาๆนิดนึงนะคะทุกคนทำไมเสียงแหบ <laughs> จะไม่ติดส้มแล้วก็จะไม่ติดแดงเนาะลบเหนียงใดๆเวลาถ่ายรูปนะแบบกรอบหน้ามันจะได้เป๊ะนะคะตรงนี้ถ้าใครที่เป็นคนแก้มตอบอยู่แล้วก็ไม่ต้องเฉดนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะดูแก้มยิ่งตอบเข้าไปอีกแล้วมันจะดูโทรมนะคะเอาแบบตามโครงหน้าเราเอาพอดีพอดีอยากลบตรงไหนก็ปาดไปตรงนั้นดูดีทุกคนฉันดูมีกรอบหน้าขึ้นมาเลยแต่ทางนี้ทั้งนั้นทางเราไปเจอวิธีหนึ่งมาเขาบอกว่าการที่จะเน้นให้แบบเฮ้ยตรงนี้มันชัดอะ เขาให้ใช้ไฮไลท์อะเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะลองเลยถ้าไม่สวยก็ลบจุ่มไฮไลท์นะคะ ลองนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะเขาบอกว่าตรงเนี้ยเราไฮไลท์ตรงเนี้ยได้ปะวะ ไปได้ไหม เออมันก็ชัดขึ้นนะดูดิเออ มามามาอ่ะตรงนี้ค่ะแล้วก็ shading shading ตรงนี้ ข้างใต้ตรงนี้ เบาๆประมาณนี้และไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไฮไลท์ไปเลยพุ่งๆเพราะรู้สึกว่าถ้าเราไฮไลท์ลงไปแบบตั้งแต่แรกก่อนอะเวลาที่ถ่ายรูปหรือว่าแบบพอมันเนียนๆเบลอๆไปแล้วอะไฮไลท์มันจะไม่โดดมากแล้วก็ต้อง shading จมูกด้วยนะคะ โอเคประมาณนี้โอเคเขียนคิ้วกันค่ะวันนี้ใช้เป็นดินสอของ Happy Sunday นะคะสี Natural เราชอบเขียนเป็นแบบแนวฟุ้งๆตรงๆธรรมชาติเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เอ้ยถ้าไปงานอะไรเงี้ยก็อยากให้ชัดขึ้นมาหน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเหมือนกำหนดโครงคิ้วไว้นิดนึงอ่ะแล้วก็ระบายหางคิ้วก่อนแล้วก็หัวคิ้วนะคะก็จะเขียนขึ้นแบบนี้ เขียนแบบเฮ้ยฉันมีขนคิ้วหลอกๆนะแล้วเราก็เอา spoolie brush ทุกอย่างปัดขึ้นเพื่อเปิดเป็นการเปิดเปิดให้หน้าดูยกแล้วก็เดี๋ยวใช้มัสคาร่าปัดคิ้วนะคะของ Melinda อันนี้คือเบอร์ ศูนย์สาม Natural Brow ปัดย้อนมาก่อนเพื่อแบบเหมือนเคลือบ สีเส้นขนคิ้วให้มันทั่วๆก่อนเนาะอ่ะปัดย้อนแล้วก็ ปัดขึ้นแบบนี้นะคะดูดีเรียบร้อยงานคิ้วเสร็จงานตาต้องมานะคะอ่ะตอนนี้มันอาจจะดูแบบเฮ้ยเข้มจังเหมือนเป็นชินจังเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแต่งตาไปมันก็จะดีขึ้นอ่ะเริ่มจากสีนี้นะทุกคน แล้วก็ใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะ ลงขอบตาล่างตรงนี้ให้มันแบบฟุ้งๆไปก่อน การแต่งตาล่างให้ฟุ้งๆอ่ะมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสมมุติว่ามาสคาร่าเราแบบเหมือนแพนด้าอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นไม่ค่อยชัด <laughs> แล้วก็เดี๋ยวขอเติมสีแดงแซ่บๆอันนี้ลงไปนิดนึงนะคะ ถ้าเยอะเนี่ยเดี๋ยวแบบนึกว่าไปตรุษจีนไง แล้วเราก็เอาแปรงมา blend เนาะ อ่ะแล้วก็เติมสีนี้นะคะ ส่วนหัวตานะคะ เดี๋ยวใช้สีนี้ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้มันจะเป็นน้ำตาลอมแดงๆนิดนึง จิกลงไปอีกตรงนี้ เขียน glitter วิงวิงนะคะ การเขียนแบบนี้ทุกคนเห็นปะ ตามันจะดูเด่นขึ้น inner liner นะ เขียนมาที่หัวตาด้วยนะคะ น้ำตาจะไหล <laughs> เติมอายไลเนอร์จ้า วันนี้ liner ของเรานะคะ เราจะเขียนหางให้มันแบบกึบขึ้นนิดหนึ่ง ติด eyelid tape ด้วยนะคะทุกคน คือจริงๆอ่ะอยากได้ไซส์ M แต่ว่าหาไม่เจอ เจอแต่ไซส์ S ก็เลยไซส์ S ก็ได้ ปัดแก้มกันดีกว่าใช้เป็น palette นี้ของ supermom นะคะ เนื่องจากว่าแบบเรากลัวมันจะตุ้งแช่เกินไปเนาะ เดี๋ยวใช้เป็นสีนูดๆประมาณนี้ก่อน ยิ้มนะคะ แล้วก็ปัด อ้าว palette นี้ก็ชัดอีกเด้อ ตุ้งแช่อีกแล้ว โอเคค่ะ blend blend แล้วประมาณนี้นะคะ ต่อมาทาลิปกันนะคะ วันนี้อยากได้สีแบบนูดๆผู้ดีแต่ว่าแบบไม่ซีดเกินอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวใช้เป็น supermom นะคะ เบอร์ เอ ศูนย์ หก แล้วก็เติมอันนี้นะคะ โฟร์ ยู ทู อันนี้คือเบอร์ ศูนย์สี่ ทุกคนพอปากเราสีนี้อ่ะเราอยากเติมสีน้ำตาลเข้าไปนิดนึง เห็นไหมแต่งไปแต่งมาตาที่ว่าเข้มจู่ๆก็ไม่เข้มแล้ว คิ้วที่ว่าหนาก็พอดี ติดขนตาปลอมนะคะ ทุกคนวันนี้ใช้เป็นเบอร์แบบโบมๆแบบนี้เลย คือของ Nessychoice นะคะ เบอร์ Sexy จะบอกว่ามันดูโบมก็จริงแต่ว่าติดออกมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ส่วนมาสคาร่าก็ไม่ปัดแล้วนะคะขี้เกียจนี่ ตาหวาน ตาโตขึ้น สิบแปด ระดับ อ่ะ เดี๋ยวปัดขนตาล่าง ถ้าขนตาบนเยอะมาก แต่ไม่มีขนตาล่างเลยก็คือตลกไง โอเคค่ะ เรียบร้อยตามาแล้วนะคะ คือที่เราอยากเน้นตรงเนี้ย เพราะว่าบางทีอยู่ในงานอะเราต้องใส่หน้ากากเนาะ ถ้าเรามีตาแบบ เอ้ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูสวยป่ะ กับอีกอย่างหนึ่งงานผิวนะคะ อันนี้คือไม่เละติดแมสด้วย เดี๋ยวขอเติมกิมมิคอีกนิดนึง เราใช้ liner glitter อันนี้นะคะ เขียนตรงนี้ มันจะพุ่งขึ้นแล้วมันจะดูแบบ ดูมีอะไรมากขึ้น โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวมามีไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมา โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคไปงานใดๆในวันนี้นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ยังไงก็เอาไปแต่งตามกันได้สำหรับวันนี้มามีต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe ก็ติดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาอัปเดตกันค่ะวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย